สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันมาแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพดูกันเป็นแนวทางค่ะนะที่ต้อง ชี้แจงกันว่าดูเป็นแนวทางเพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะถือเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับแต่ละวันค่ะ แม่หมอจะอัพคลิปล่วงหน้า 1 วันนะคะดูกันล่วงหน้าได้จะได้เตรียมพร้อมได้นะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะไพ่ทาโร่ไพ่โชคดีมีสุขทั้ง2สำรับนี้มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่คุณนำไปปรับใช้กันได้มีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลค่ะ สำหรับสีมงคลค่ะ พฤหัสบดีนี้นะคะเรื่องความรักค่ะต้องการเน้นในเรื่องของความรักใช้สีเขียวค่ะยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานใช้ฟ้าใช้น้ำเงินนะคะยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะเสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์หลีกเลี่ยงสีม่วงนะคะ มาดูกันค่ะคนเกิดวันอาทิตย์59นะคะ89และ46ค่ะ เลข9จากไพ่9ดาบค่ะ13จากไพ่เดทนะคะ ราชาถ้วย การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้โชคดีมีสุขกับทาโร่มาในแนวทางเดียวกันค่ะมีเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดความกดดันความไม่สบายใจนะคะมันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะ รู้สึกเครียดนะคะจากหนึ่งนะคะผู้บังคับบัญชาหัวหน้านะคะคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะอาจจะโดนตำหนินะหรือทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดันเราไม่สบายใจนะคะแล้วยิ่งคุณอ่อนไหวนะคะอ่อนไหวกับคำพูดของคนอ่อนไหวกับนะคำติคำที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะนะยังไงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะอย่ามองในแง่ลบจนเกินไปคือบางทีเราคิดมากเกินไปด้วยนะ มันอาจจะเป็น คำพูดธรรมดาคำพูดที่บางทีเราไม่ต้องไป ใช้อารมณ์นะคะกับมันมากมายนักนะคะก็อาจจะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าเราคิดมากเกินไปด้วยนะคะคิดในแง่มุมที่ร้ายๆก็อาจจะทำให้มันเป็นวันที่ทำงานอย่างไม่มีความสุขนะคะมองในแง่ดีไว้ก่อนกันละกันค่ะหวังว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นนะคะนะถ้าเราเข้มแข็งมันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากังวลได้นะคะปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะแปรปรวนไม่นิ่งนะคะนะบางทีก็ รู้สึกดีอ่ะโอเคฉันควบคุมได้ฉันจัดการได้นะคะแต่พอ เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งในวันเดียวกันเนี่ยนะมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันเครียดทำไมมันกดดันทำไมมันไม่ได้ดังใจนะคะเครียดกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนและไม่นิ่งในเรื่องของการเงินนะเราก็ต้องตั้งสติแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ควบคุมการตอบสนองกับปัญหาทางการงานนะคะอย่าไปเครียดจนเกินไปเนาะส่วนใหญ่ปัญหามันเป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นนะคะนะก็ตั้งสติก็แล้วกัน ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะวันนี้ยังคงโสดยาวๆนะคะตัวคุณยังไม่เจอที่ถูกใจนะคะหรือว่าถ้ามีคนเข้ามาบ้างมันก็กว่าที่จะพัฒนาไปมันมีขั้นมีตอนของมันมันมีช่วงเวลาของมันนะคะมันอาจจะนะทำให้เรารู้สึกดีนะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันแต่ว่าการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนจนถึงขั้นคบเป็นแฟนอ่ะมันยังมีอีกหลายขั้นตอนนะคะโอกาสจะมีคนเข้ามามีนะคะนะผู้หญิงวันอาทิตย์เองก็มีโอกาสเจอผู้ชายที่อบอุ่นใจดีเนาะนะอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะจะเป็นพ่อไม้ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนมันยังอีกไกลอยู่นะคะผู้ชายวันอาทิตย์คุณพอใจกับชีวิตมากนะคะพอใจกับความโสดของตัวเองนะคะจะมีใครเข้ามาหรือไม่มีใครเข้ามาคุณก็อยู่ของคุณแบบเนี้ยสบายใจความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ถือว่าอ่ะดูแลเอาใจใส่ดีทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวนะคะความรักยังเป็นไปตามขั้นตอนหรือ แผนการที่วางเอาไว้นะคะมีความตรงไปตรงมาไม่มีใครออกนอกลู่นอกทางนะคะก็มีความสุขกันดีค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงเรื่องตื่นเต้นเรื่องที่ทำให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นนะคะทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งแง่บวกหรือแง่ลบนะยังไงก็อาจจะ ตั้งสติให้ดีแล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งกันแล้วกันนะคะอย่าอ่อนไหวมากจนเกินไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์25ค่ะ83และ32ค่ะ เลข9นะคะจาก9ถ้วยเลข2จาก2เหรียญค่ะและเลข7จาก The Chariot นะคะ การงานคนเกิดวันจันทร์วันนี้ค่อนข้างที่จะ ขาดความเอาจริงเอาจังนะคะทำงานอย่างสบายใจสบายอารมณ์นะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การมีสมาธิในเรื่องของการงานบางทีคิดฟุ้งซ่านนะคะแผนการเยอะอันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้ฉันก็อยากทำแต่การลงมืออย่างจริงจังอาจจะยังไม่เยอะนะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็อยากสบายๆนะคะนะโชคดีเพื่อนร่วมงานดีนะคะหุ้นส่วนดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ดีคอยช่วยเหลือ คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นวันที่เราอาจจะเน้นในเรื่องของการคิดโน่นวางแผนโน่นนี่นั่นไปนะคะก็สบายๆกันแล้วกันค่ะนะแต่ถ้ามีงานเร่งงานด่วนก็ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะเอาจริงเอาจังให้มากขึ้นหน่อย เรื่องของการเงิน วันนี้ถือว่าฐานะการเงินเนี่ยมีความมั่นคงนะคะแต่ว่าบางทีเราต้องดูกันในระยะยาวเพราะว่าวันนี้ต้องหมุนเงินพอสมควรนะคะอาจจะมีปัญหาเงินตึงมือต้องหมุนเอาหยิบตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้ตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นนะคะนะเพื่อประคับประคองนะคะเพราะว่าบางทีรายรับของคุณรายได้ของคุณเงินที่จะเข้ามามันเป็นอะไรที่นะหวังผลในระยะยาวอะค่ะนะหรือบางท่านอาจจะเป็นการใช้เงินในการลงทุนเพื่อที่จะต่อยอดให้รายได้มันมากขึ้นในอนาคตนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องหมุนหน่อยนะคะแต่ก็หมุนได้นะยังประคับประคองได้อยู่เพราะมันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะนะถ้าเป็นผู้ชายวันจันทร์นะคะคุณใช้ชีวิตของคุณอย่างสบายอกสบายใจนะคะบางทีคุณทำงานเยอะนะคุณมีเรื่องที่จะต้องจัดการค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วพอเวลา อยู่คนเดียวนะคะแทนที่จะคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็จะคิดในเรื่องของความต้องการของตัวเองความสุขของตัวเองนะคะหาของอร่อยอร่อยกินพักผ่อนนะคะไม่ได้คิดถึงคนอื่นสักเท่าไหร่อะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เด่นมากนะคะถ้าเป็นผู้หญิงวันจันทร์นะคะผู้หญิงวันจันทร์มีโอกาสเจอผู้ชายที่ต้องบอกว่าก็ถูกอกถูกใจในระดับหนึ่งแหละนะอาจจะเป็นการคุยทางไกลเจอคนไกลเจอคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะนะหรือช่วงเวลาในการทำงานช่วงเวลาที่จะคุยกันมันแตกต่างกันแล้วก็ผู้ชายคนนี้เขายังไม่ได้คิดเรื่องความรักมากไม่ได้คิดในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เขาจะคิดถึงความต้องการเขาเป็นหลักความสุขของเขาเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราอาจจะยังเป็นคนที่คุยห่างๆอยู่นะคะอนาคตข้างหน้าก็ต้องค่อยว่ากันนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ถือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือนะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ คิดถึงความสุขของตัวเองเป็นใหญ่ความต้องการตัวเองมาก่อนนะคะอาจจะไม่ได้มาดูแลไม่ได้เอามาจะมาเอาใจใส่กันสักเท่าไหร่นะคะบางคู่ก็อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะอาจจะมีเรื่องของ ความหวาดระแวงกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงก็นำไม่ถึงขั้นคือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันนะคะการใช้อารมณ์การใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สุขภาพนะคะก็นะพักผ่อนให้เพียงพอก็แล้วกันค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพสายตาเป็นหลักด้วยนะคะบางทีใช้สายตามากเกินไปนะคะไม่ว่าจะด้วยเรื่อง บางทีก็จ้องจอเนาะนะไม่ว่าจะเป็น จอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือพวกนี้นะคะมันก็จะทำให้อาจจะมีปัญหาสายตาได้นะคะก็ต้องดูแลตรงนี้เป็นพิเศษ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะชีวิตคนยัง ให้เน้นในเรื่องของนะการให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะเพราะครอบครัวคือนะคือสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณคอย support คุณในทุกเรื่องนะคะนะรวมถึงสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหานะแต่ว่าไม่ต้องกังวลใจมากเพราะว่ายังมีความมั่นคงนะยังมีความมั่นคงยังมีความปลอดภัยอยู่นะคะ ให้ความสำคัญให้ถูกเรื่อง คนเกิดวันอังคารค่ะ49ค่ะ86 35ค่ะ เลข6นะคะ6เหรียญค่ะ เลข20ค่ะ Judgment เลข7 7ดาบค่ะการงานคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ตัวคุณเองถือว่าบริการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนนะคะนะอาจจะมีหน้าที่ใหม่ความรับผิดชอบใหม่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าแต่ต้องบอกว่าคุณเองคุณค่อนข้างที่จะอีโก้สูงอีโก้จัดแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆนะคะนะสิ่งที่ไพ่ทาโร่แนะนำวันนี้คือบางทีคุณอาจจะ นะต้องเขาเรียกว่านะต้องเสียสละนะเสียสละตัวเองเสียสละอีโก้ตัวเองหรือความมั่นอกมั่นใจของตัวเองนะคะนะช่วยเหลือคนอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้คำแนะนำนะคะหรือว่านะช่วยเหลืออย่างอื่นๆมันจะเป็นการสร้าง connection ด้วยนะคะไม่วันใดก็วันหนึ่งคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือเขาตอบแทนกลับมาคือต้องการความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยช่วยนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเอาใจใส่คนอื่นบ้างเห็นแก่ เขาเรียกว่า เห็นแก่คนอื่นบ้างประมาณนี้มีน้ำใจให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ การทำงานร่วมกับคนอื่นมันก็จะดีขึ้นเราอาจจะต้องลดอีโก้เราลงหน่อยนะคะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าก็ลงตัวในระดับที่น่าพอใจนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เงินที่รอคอยข่าวดีที่รอคอยนะคะแผนการเงินของคุณอาจวันนี้อาจจะต้องมีการวางแผนใหม่นะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่บางทีมันมีปัญหาที่ค้างคาอยู่แล้วเรายังจัดการไม่ได้อาจจะเป็นวันที่คุณจำเป็นจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะไม่ว่าจะเป็นเชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุนเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการการเงินนะคะอาจจะต้องมีคำแนะนำเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาแก้ไขปัญหาที่มันยังค้างคาอยู่นะคะทางออกจากปัญหาการเงินของคุณเนี่ยมันมีหลายทางเพราะฉะนั้นคนที่จะแนะนำให้คุณตัดสินใจทางการเงินได้ถูกต้องคือผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คนที่มีประสบการณ์มากกว่ามีความรู้มากกว่านะคะลำพังเราเองเราไปจัดการเราไปวางแผนเองอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่อะเนาะคือได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะนะยังไงทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้การเงินน่าจะดีนะคะน่าจะมีทางออกทางแก้ด้วยแหละนะเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะนะก็มีโอกาสเจอคนที่มาจีบมาคุยแหละนะอาจจะจากการที่บางทีเราไปปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์นะคะนะเข้าสังคมหน่อยนะเข้าสังคมหน่อยใช้ชีวิตสนุกสนานในเรื่องของความบันเทิงมันก็จะดึงดูดความรักเข้ามานะคะแต่ว่าต้องบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนที่มันเป็นความสัมพันธ์ฉาบฉวยการพูดคุยที่ฉาบฉวยนะยังไม่ได้มีความจริงใจต่อกันเพราะฉะนั้นระแวงไว้หน่อยก็ดีนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะระวังในเรื่องของการจับผิดความหึงหวงความหวาดระแวงนะคะนะก็คงจะต้องมีอะไรก็เน้นในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ทำอะไรลับหลังกันนะคะ สุขภาพค่ะนะเป็นอาการปวดเมื่อยนะคะที่เป็นจุดอ่อนของคุณปวดเมื่อยจากกิจกรรมซึ่งแตกต่างกันไปในคนเกิดวันอังคารแต่ละท่านนะคะบางท่านปวดหัวปวดคอบางท่านปวดหลังบางท่านปวดขานะคะก็แตกต่างกันไปตามกิจกรรมแต่มันเป็นลักษณะอาการปวดเมื่อยนะคะของระบบกล้ามเนื้อนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะอ๋อพระอาทิตย์ขึ้นโชคดีนะคะนะมันบอกถึงว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะเดี๋ยวพอเช้าพอวันพรุ่งนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้นโดยที่บางทีเราแค่รอนะคะเราแค่อดทนรอแล้วก็มีความหวังไว้เสมอนะคะมองโลกในแง่ดีเดี๋ยววันพรุ่งนี้พออาทิตย์ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายมันจะมีทางออกมันจะมีทางแก้นะคะเราก็จะมองเห็นอะไรต่างๆนานาชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะ 17ค่ะ38และ24อัศวินถ้วยนะคะเลข4จาก4เหรียญค่ะ10จากไพ่10ไม้การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้งานการงานราบรื่นนะคะทำคนเดียวได้ทำกับคนอื่นได้นะคะนะเพื่อนร่วมงานดีนะคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนและคุณเองคุณเน้นในเรื่องของความสุขความสบายใจในการทำงานด้วยนะคะนะแล้วก็จุดเด่นของคุณวันนี้คือคุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะนะในขณะเดียวกันสิ่งสำคัญคือนะอาจจะต้องพยายามที่จะนะมองทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบลึกซึ้งนะคะนะเรียกว่า พยายามเขาเรียกว่าพยายามที่จะขุดให้ลึกมองให้ลึกถึงสาเหตุหรือว่าต้นตอนะในไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่จะสร้างปัญหาให้เรามองไปถึงต้นตอแล้วก็แก้ไขที่สาเหตุนะคะความลึกซึ้งการทำอะไรที่นะเขาเรียกว่านะมีเหตุมีผลเข้ามารองรับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจจะนะเน้นความสบายใจเราก็ได้แหละแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะนะอย่ามองผิวเผินนะ เรื่องของการเงินค่ะถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยสบายนะคะตัวคุณวางแผนมาดีด้วยวันนี้เงินไม่ค่อยกระเด็นออกนะคะรักษาผลประโยชน์นะคะแล้วก็นะใช้เงินน้อยด้วยนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยให้คำแนะนำดีๆกับเรื่องการเงินของคุณนะคะกรณีที่มีปัญหากรณีที่หมุนไม่ทันหรือกรณีที่นะเราต้องการคำปรึกษาจากใครสักคนนะคะนั่นเน้นคนที่มีเพศเดียวกันกับเรานะคะจะช่วยเหลือได้ดีมาก เรื่องของความรักค่ะนะวันนี้นิ่งๆเหนื่อยๆนะคะคนโสดเองนะจะมีคนเข้ามาก็มีโอกาสอยู่แต่มาทางสายงานเดียวกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่บางทีเราไม่ชอบอะ ยิ่งคุณไม่ชอบคนแบบไหนนะคุณก็จะเจอคนแบบนั้นนะคะบางทีเข้ามาพูดเข้ามาคุยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นซะด้วยซ้ำนะเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็มีปัญหากันเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามายังไม่ใช่นะคะสร้างปัญหาทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราโมโหมากกว่าเนาะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะคะจากบางทีเหนื่อยเรื่องอื่นอยู่แล้วนะมีคนเข้ามาพูดมาคุยยังทำให้เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะนะบางทีด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการทั้งเราทั้งแฟนเราต่างคนต่างยุ่งอะค่ะนะต่างคนต่างยุ่งพอมาพูดมาคุยมาเจอกันเนี่ยแนวโน้มจะกระทบกันเนี่ยกระทบกระทั่งกันนะมีสูงมากนะคะอาจจะหงุดหงิดอาจจะอารมณ์ไม่ดีนะคะแล้วใช้คำพูดไม่ดีพอเราพูดไม่ดีออกไปแทนที่แฟนเราจะฟังเฉยๆเขาไม่ฟังเฉยๆเขาไม่เงียบนะคะนะเขาเรียกว่ามีการสวนกลับเพราะฉะนั้นโอกาสกระทบกระทั่งโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างแรงมีสูงมากนะคะก็สงบปากสงบคำกันละกันค่ะ สุขภาพค่ะแข็งแรงค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้สถานการณ์เหมาะที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะอดทนค่ะอดทนอย่างเดียวเลยนะคะคุณมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถที่จะมีอิสระที่จะทำอะไรตามที่ตัวเองคิดตามที่ตัวเองวางแผนเอาไว้เพราะฉะนั้นนิ่งรอจังหวะดีๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ27เลข9ค่ะ และ47เลข2จาก2ไม้ค่ะเลข2ค่ะ The High Priestess ค่ะ10จากไพ่10ดาบ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะณวันนี้ทาโร่และไพ่โชคดีมีสุขนะคะมาในคำแนะนำเรื่องการที่คุณเองคุณต้องมีคู่หูค่ะต้องมีคู่หูต้องมีหุ้นส่วนหรือต้องมีคนที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำคอยประคับประคองคอยที่จะทำให้คุณก็เรียกว่าไม่ประมาทนะคะการคิดการทำอะไรคนเดียวการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเนี่ยวันอื่นๆเนี่ยคุณอาจจะจัดการได้แต่วันนี้นะคะคุณต้องมีคนคอยมาตบคอยมาประคับประคองหน่อยนะคะการฟังคนอื่นนะคะการฟังคำแนะนำการเชื่อคำตักเตือนของคนอื่นจะทำให้งานของคุณก้าวหน้าแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากนะคะบางทีอาจจะต้องระมัดระวังว่าเราอาจจะนะโกรธง่ายหัวร้อนง่ายประมาณนี้เนาะนะหรือบางทีตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นๆคอย จัดการทำให้คนอื่นๆรอบข้างเนี่ยนะ คอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาเขาอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะนะแต่ยังไงก็ตามแต่2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะสำหรับวันนี้เรื่องการงาน การเงินถือว่าสบายๆนะคะมีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนถ้าคุณเป็นผู้ชายวันพฤหัสบดีคุณอาจจะมีรายจ่ายที่มากขึ้นกับการที่ช่วยเหลือผู้หญิงนะคะเปย์ผู้หญิงนะไม่ว่าจะเป็นเปย์ ที่มันเป็นเรื่องชู้สาวนะคะเปย์แฟนนะคะหรือเปย์ในการที่จะจีบใครสักคนนะหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงนะหรือเป็นพี่สาวน้องสาวนะคะนะก็เปย์ไปนะไม่มีปัญหาค่ะนะส่วนผู้หญิงวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณเปย์ตัวเองนะคะแต่ถ้าคุณเดือดร้อนนะมีคนคอยเปย์มีคนคอยช่วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะนะในเรื่องของการที่จะหารายได้ให้มากขึ้นความรู้คือสิ่งสำคัญนะคะอาจจะต้องลงทุนในเรื่องของความรู้ด้วยนะคะหรือว่านะตัวคุณอาจจะเน้นในเรื่องของนะการใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่าทำแบบนี้แล้วได้เงินทำแบบนี้แล้วดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองแล้วก็คุณจะผ่านพ้นปัญหาการเงินไปได้ค่ะ เรื่องของความรักค่ะความรักวันนี้ไม่เด่นเลยนะคะนะจะต้องพยายามที่จะอยู่คนเดียวดีที่สุดนะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดวันพฤหัสบดีอยู่คนเดียวดีที่สุด นะเรียกได้ว่าถ้าคุณไปสนใจใครก็มีแนวโน้มว่านะมันจะทำให้เราเดือดร้อนนะคะหรือมีคนที่จะเข้ามาแล้วนำความเดือดร้อนมาให้เราเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวดีที่สุดค่ะเป็นการปกป้องหัวใจปกป้องความรักของตัวเองนะคะนะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะอยู่ใครอยู่มันดีที่สุดวันนี้นะคะ บางทีมันจะมีปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกคนอื่นสถานการณ์ภายนอกที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะคะนะอยู่ใครอยู่มันแล้วก็อยู่กันแบบสงบนิ่งสงบเงียบนะคะนะหลีกเลี่ยงการปะทะคารมหลีกเลี่ยงการที่จะเอานำคำคนอื่นหรือสถานการณ์ภายนอกเข้ามาทำให้เราสองคนมีปัญหานะคะ วันนี้สงบปากสงบคำค่ะแล้วก็อยู่ใครอยู่มันนิ่งๆเงียบๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างวัดดีเองนะคะพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้เป็นวันที่จะต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางเรื่องที่ไม่มีประโยชน์กับเรานะเรื่องที่บางทีมันรกสมองรกชีวิตนะคะปล่อยได้ต้องปล่อยทิ้งไปให้หมดนะคะนะไม่ใช่ว่าทุกเรื่องในชีวิตเราทุกสถานการณ์ทุกคนหรือทุกสิ่งมันจะ มีประโยชน์กับเราไม่ใช่นะคะอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นหนักมากขึ้นปล่อยได้ต้องปล่อยนะคะมันจะทำให้เราเบาขึ้นแล้วก็ชีวิตก็สบายใจขึ้น คนเกิดวันศุกร์ค่ะ21นะคะ55ค่ะ40เลข6ค่ะ The Lover ค่ะ ราชินีถ้วย เด็กถือดาบค่ะ การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ต้องพยายามที่จะใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะมันมีแนวโน้มว่าไม่ว่าจะต้องตัดสินใจเรื่องการงานการเลือกการปฏิบัติการจัดการอะไรต่างๆนานามีแนวโน้มว่าคุณจะใช้ความรักความชอบความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะทำให้เราอ่อนในเรื่องของการใช้เหตุผลหรือบางทีการมองสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันใช้ความรู้สึกมากไปมันอาจจะทำให้นะงานออกมาไม่ดีก็ได้นะคะนะแต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะมองในแง่ดีคือบางทีการที่เรามี connection นะคะมีคนที่เรารู้จักเนี่ยนะคนรู้จัก connection ต่างๆเหล่านั้นอาจจะนำโอกาสทางการงานเข้ามาก็ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่แม่หมอมองว่านะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้เราวุ่นวายใจมากกว่าเพราะฉะนั้นใช้เหตุผลมาประกอบการตัดสินใจมาประกอบการพิจารณาให้มากนะคะอย่าใช้อารมณ์หรืออย่าใช้ความรู้สึกนำนะคะมันอาจจะสร้างปัญหาให้ได้เนาะ นะหรือบางทีอาจจะมีคนจับผิดกันในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของความการมีเขาเรียกว่า ความที่คือบางทีคุณชอบคนนี้คุณก็จะตัดสินให้คนนี้นะดีหรือว่าช่วยเหลือคนนี้มากกว่าปกติอาจจะทำให้คนอื่นมีอิจฉาริษยาหรือมีจับผิดได้อันนี้ก็ต้องระวังนะคะนะในเรื่องของการเงินค่ะนะมีจับจ่ายใช้สอยแม่หมอมองว่าไม่เดือดร้อนนะคะแต่ว่ามันก็จะอาจจะมีนะมีเรื่องที่ไม่สบายใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะคะถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์การเงินคุณค่อนข้างที่ จะตึงมือหรือว่ามีปัญหา อาจจะต้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งช่วยซึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของคำแนะนำหรือช่วยในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะต้องมีผู้หญิงคอยประคับประคองนะคะเรื่องการเงินสำหรับผู้ชายวันศุกร์แต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันศุกร์คุณจัดการได้เพียงแต่ว่าบางทีคุณเองคุณใจอ่อนนะคุณอาจจะต้องช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งในชีวิตนะคะอาจจะเป็นเพื่อนนะคะเป็นต่างเพศนะคะนะเหมือนกับว่านะคุณก็ใจอ่อนช่วยเหลือเขานะคะหรือบางทีตัวคุณเองเนี่ยเรียกว่านะ การเงินตัวเองไม่มีปัญหาแต่ว่าบางทีสำหรับวันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเรา จะกังวลใจในเรื่องการเงินในอนาคตมากกว่าค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะยังไงก็หนักแน่นเข้มแข็งไว้แล้วก็อย่าใจดีมากเกินไปนะคะคือบางทีเห็นคนเดือดร้อนแล้วคุณใจอ่อนนะผู้หญิงวันศุกร์นะคะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคนโสดต้องบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงวันศุกร์ในเสน่ห์แรงคนนั้นก็ชอบคุณคนนี้ก็ชอบคุณแต่คุณไว้ใจใครไหมคุณยังไม่ไว้ใจใครนะคะมีทั้งมาทางสายงานเดียวกันมีทั้งรุ่นราวคราวเดียวกันบางทีก็มีเด็กมาชอบนะคะแต่คุณยังไม่ชอบใครนะคุณรู้สึกว่าอยู่แบบนี้มีความสุขแล้วนะคะโสดให้คนมาชอบเยอะๆเนี่ยมีความสุขดีนะคะ ความรักของผู้ชายวันศุกร์นะคะนะมีโอกาสที่เจอผู้หญิงที่เก่งมากๆและคุณถูกใจแต่ว่าเขายังไม่ถูกใจเรานะคะแล้วก็มีตัวเลือกอื่นๆเยอะด้วยนะก็ต้องใช้ความพยายามกันต่อไปนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ถือว่าความรักก็ดีนะคะความรักดีแต่ว่าถ้าเป็นรักต่างวัยอาจจะมีปัญหาหน่อยนะรักต่างวัยเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าค่อนข้างที่จะเอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะเอาแต่ใจตัวเองพูดไม่ค่อยฟังไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะนังงอนไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะแล้วก็นะคุยกันยากนะยังไงก็นะปล่อยวางแล้วกันนะคะยอมได้ก็ยอมแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า ประนีประนอมกันหน่อยนะคะอย่าถือสาหาความกันเนาะถ้าเป็นคู่ครองที่นะวัยใกล้เคียงกันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะงอนก็งอนเล็กๆน้อยๆค่ะ สุขภาพค่ะสุขภาพถือว่าแข็งแรงค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยุ่งยากไม่สามารถที่จะแก้ไขแบบใจร้อนไม่สามารถที่จะแก้ไขนะเรียกได้ว่ารวดเดียวได้ในวันเดียวนะคะต้องแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะคุณต้องใจเย็นๆนะคะก่อนนะคุณจะไปรวบแก้ปัญหาในทีเดียวไม่ได้คุณต้องดูว่าอ่ะนะเดี๋ยวฉันแก้ปัญหานี้ไปก่อนพอแก้ปัญหานี้ได้นะคะเปลาะนี้แก้ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรอเปลาะต่อไปเลือกต่อไปนะคะค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่องนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ26ค่ะ60และ88ค่ะ ราชาไม้ค่ะเลข7จาก7เหรียญนะคะเลข6จาก6ดาบ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะการงานถือว่าเด่นมากนะคะความสำเร็จความก้าวหน้าการเติบโตการใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่นะคะรวมถึงการที่มีคนเก่งๆคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่เก่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบความสำเร็จคุณสามารถที่จะเรียนรู้การงานจากเขาได้นะคะรวมถึงมีโอกาสที่คุณจะได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถให้เขาเห็นนะแล้วเขาก็จะช่วยผลักดันนะหรือมีคำแนะนำดีๆให้คุณนะคะแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวมากๆนะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยจัดการได้หมดเรียกว่า top form ค่ะสิ่งที่ต้องระวังนะคะคนอิจฉาริษยาคนที่จ้องจะหาผลประโยชน์จากคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรักษาผลประโยชน์ของเราด้วยแล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะในเรื่องของการงาน การเงินค่ะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าโชคดีว่ามันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะจากที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดนะคะมันก็มีความมั่นคงนะคะ รายรับเข้ามาเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายนะคะแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะนะแค่นี้ฉันโอเคไหมอนาคตจะเป็นยังไงนะคะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของต้องซ่อมรถนะคะนะหรือว่าต้องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องยานพาหนะพวกนี้นะคะก็อาจจะต้องเสียเงินเสียทองมากขึ้นได้นะคะยังไงก็เตรียมวางแผนไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะมีให้จ่ายมีให้เสียแหละเงินน่ะนะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะทำให้เราแบบว่า ตื่นเต้นบ้างนะเรื่องรายจ่ายความรักค่ะคนโสดนะคะยังโสดไปเรื่อยๆนะคะคุณไม่ค่อยได้สนใจอะไรเนาะนะบางท่านอาจจะเพิ่งเดินจากความสัมพันธ์เก่ามายังเป็นช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองยังช่วงของการพยายามจะ move on นะคะอาจจะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะยังต้องใช้เวลามากกว่านี้อยู่เนาะนะหลายๆท่านก็ไม่ได้สนใจนะคะนะการเสริมดวงเรื่องความรักถ้าโสดมานานแล้วนะคะนะต้องขอพรอย่างเดียวเลยค่ะนะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไหว้พระขอพรนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะคะก็มีโอกาสที่จะ ได้พบเจอความรักที่ดีที่ต้องการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคำแนะนำจากไพ่โชคดีมีสุขนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้สนใจกันและกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ยังเดินไปในทางเดียวกันยังเป้าหมายในชีวิตก็ยังเหมือนกันเพียงแต่ว่าก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะความรักก็ไม่ค่อยหวานชื่นสักเท่าไหร่นะคะคนที่มีปัญหานะคะมีปัญหากันนะคะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเลิกกันไหมแต่เราไม่อยากเลิกจะทำยังไงนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือได้นะคะอย่างน้อยก็มันก็ช่วยในเรื่อง ของความรู้สึกเราอะเนาะนะแต่ว่าไพ่โชคดีมีสุขก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อศรัทธาด้านนี้นะคะไหว้พระขอพรนะเพื่อที่จะเสริมดวงในเรื่องของความรักก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ได้ผลดีในวันนี้นะคะ สุขภาพค่ะถือว่าแข็งแรงนะคะระวังเสียเงินเสียทองกับเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะนะวันนี้ต้องไม่ประมาทนะคะคุณอาจจะมีการทำอะไรตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะทำเร็วเกินไปแล้วมันมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บมีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจอะไรที่มันเร็วเกินไปโดยที่ไม่พิจารณาให้รอบคอบนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะนะขอให้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ